ขอโอกาส แด่คณะสงฆ์ พระเถรานุเถระทุกรูป มีท่านเจ้าคุณพระรัตนวิมล รองเจ้าคณะอำเภอเขื่องใน ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอเขื่องใน ท่าน รองเจ้าคณะอำเภอพระครูสุนทรสุตกิจ ท่านรองเจ้าคณะจังหวัดพระมหาวิมานกันตสีโลปริญญาธรรมแปดประโยคเป็นต้น ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชน พุทธบริษัทผู้ใจบุญทุกท่าน ซึ่งวันนี้ มีท่านปวริษา ปลัดอำเภอ ปฏิบัติหน้าที่แทนท่านนายอำเภอเขื่องใน ท่านกำนัน และท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้ถือว่าพวกเราทั้งหลาย ได้มีโอกาสมาร่วมงานที่เป็นมหามงคลจริงๆเพราะวัดแห่งนี้ถือว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญ ได้มีพระอุปัชฌาย์มาได้ทราบว่า มาถึงท่านพระครูกิติชัยโสพลนี้เป็นรูปที่สาม ดังนั้น สิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อท่านพระครูกิติชัยโสพล ผู้เป็นเจ้าวาด ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะตำบล และ ได้รับตราตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นพระอุปัชฌาย์ จึงทำให้ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัทมีความปลาบปลื้มใจ เพราะเป็นการได้สืบทอด บุญบารมีของครูบาอาจารย์ บุญบารมีของบรรพชน แสดงให้เห็นว่า วัดกุดผักตบแห่งนี้ เป็นวัดที่เป็นหลักสำคัญนภาพในลักษณะเช่นนี้ไว้ได้ บางที ในยุคหนึ่ง วัดมีพระเถระคลอง มีพระเถระดำรงตำแหน่ง พอผ่านไปเกิดความทรุดโทรม พระผู้ดำรงอยู่ภายในวัดแม้จะเป็นเจ้าวาด แต่ก็ไม่มีความโดดเด่นจนกระทั่งได้รับความไว้วางใจจากคณะสงฆ์ ก็ทำให้เกิดความเศร้าความหมองไปบ้าง แต่วัดกุดผักตบแห่งนี้เป็นพิเศษ ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัท ก็ได้ทราบทั่วกันว่า ท่านพระครูกิติชัยโสพลเชิดชัยกิติโก ท่านเป็นพระอุปัชฌาย์รูปที่สามของวัดแห่งนี้ นี่คือความที่พวกเราควรที่จะได้อนุโมทนาชื่นชม ดีใจ กับสิ่งที่เกิดขึ้น ดังนั้น เมื่อโอกาสที่ดีงามเช่นนี้ ความพร้อมเพรียงได้เกิดขึ้น ด้วยความดีใจ คณะสงฆ์ญาติโยม จึงได้พร้อมเพรียงกันในการจัดงานเพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง เฉลิมฉลองทั้งตำแหน่งเจ้าคณะตำบล เฉลิมฉลองทั้งตราตั้งพระอุปัชฌาย์ เห็นแล้วภาคภูมิใจดีใจอบอุ่นใจ เห็นญาติเห็นโยมเอาใจใส่พระสงฆ์ เอาใจใส่วัดวาอารามแสดงออกถึงความปลาบปลื้มปีติ เรียกว่า ทุกภาคส่วน ในตำบลค้อทองหรือแม้แต่ในอำเภอเขื่องใน อยากจะแสดงออก มหรสพการบันเทิงดนตรีก็อยากจะแสดงออก ผู้ที่เป็นผู้นำชุมชนหมู่บ้านก็อยากจะแสดงออก ทำไม เพราะมีความภาคภูมิใจดีใจ ทำให้เห็นว่าคนตำบลค้อทองเนี่ย เป็นคนที่รู้จักในการรักษาเกียรติยศชื่อเสียง รู้จักอะไรต่ำรู้จักอะไรสูงรู้จักสิ่งที่เป็นของสำคัญ จึงได้แสดงออก เป็นที่น่าชื่นใจดีใจ แล้วก็ทำให้อาตมา ในฐานะผู้ปกครองคณะสงฆ์ในจังหวัดอุบลราชธานี ที่ได้มาเห็น ก็อดในการที่จะแสดงความดีใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ไม่ได้ เพื่อที่จะให้ งานในวันนี้เป็นมงคล และก็มีความกระชับ เพราะพระสงฆ์สมณศักดิ์ ยังจะได้เจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง นอกจากนั้นยังจะมีการประกอบพิธีทักษิณานุประทานอุทิศถวายบุรพาจารย์ อีกส่วนหนึ่งด้วย จึงขอใช้เวลาสั้นๆกล่าวกับท่านทั้งหลายว่า ผู้ที่เป็นพระอุปัชฌาย์นั้น ที่ท่านได้รับแต่งตั้ง ได้รับตราตั้ง ท่านจะมาทำหน้าที่อะไร หนึ่ง ท่านจะทำหน้าที่เป็นผู้สร้างศาสนทายาท สอง ท่านจะเป็นผู้ช่วยประกาศพระศาสนา สาม ท่านจะเป็นผู้นำพาให้ญาติโยมได้พึ่งพักพิง และสี่ ท่าน ถือว่าจะเป็นผู้ที่ ดำเนินสิ่งที่เป็นความจริงตามรอยแห่ง ผู้เป็นพระอริยวงศ์ เป็นวงของพระอริยเจ้า ทำไมจึงพูดเช่นนี้ เพราะพระอุปัชฌาย์นี้ก็เหมือนเสมือนผู้นำครอบครัว พระอุปัชฌาย์ของอาตมาภาพพระเดชพระคุณพระพรหมกวีวรวิทย์ ท่านเคยให้การอบรม แล้วก็ยังจำคำของท่านที่ท่านพูด บอกว่าพระผู้บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาเนี่ย แม้จะมีตำแหน่งสูงขนาดไหนก็ตาม จะเป็นเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบล หรือแม้แต่เป็นเจ้าคณะจังหวัด ถ้ายังไม่ได้ทำหน้าที่พระอุปัชฌาย์ ถ้ายังไม่ได้รับการแต่งตั้งหรือรับแล้วแต่ยังไม่ได้ทำหน้าที่ของความเป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านบอกว่าก็เหมือนครอบครัวที่ สามีภรรยาอยู่ด้วยกันแล้ว ไม่มีทายาทสืบสกุล นี่คือสิ่งที่ท่านพูดก็คือมันไม่ครบ มีครอบครัวบางทีมีทรัพย์สินเงินทอง มีสมบัติพัสถานมากมายแต่ไม่มีทายาท ไม่มีลูก ท่านบอกว่า เป็นชีวิตเป็นครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์แบบโบราณท่านถือ ดังนั้นพระก็เหมือนกัน เมื่อบวชเข้ามาแล้วเนี่ยมีอายุมากพรรษามาก แต่ยังไม่ได้ทำหน้าที่อย่างนั้นก็ถือว่าชีวิตของความเป็นพระเนี่ย มันไม่สมบูรณ์ ดังนั้นผู้ที่เป็นพระอุปัชฌาย์ จึงถือว่าเป็นผู้สร้างศาสนทายาท อาตมาดีใจเหลือเกินมาอำเภอเกืองใน ในปีนี้ ที่ร่วมงานพระอุปัชฌาย์สองครั้ง ครั้งแรกท่านเจ้าที่การสำราญ วันที่ท่านฉลองมีนาคชัยบวชกับท่านหนึ่งนาค หลังจากนั้นก็ยังมีนาคไปบวชกับท่านอีกสองเป็นสาม นี่แสดงว่าท่านทำหน้าที่ความเป็นพระที่มีความสมบูรณ์ พอมาถึงที่นี่วัดกุดผักตบ ท่านพระครูกิตติชัยโสพล ท่านมีศาสนทายาทแล้ว อาตมาก็ดีคณะสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวงก็ดี ที่เป็นพระสงฆ์อยู่ในพระพุทธศาสนาอย่างนี้ได้ เพราะพระอุปัชฌาย์ เพราะพระสงฆ์ ถ้าอย่างนั้นพระพุทธศาสนาขาดสายขาดตอนอย่างแน่นอน จึงทำให้ ผู้เป็นพระอุปัชฌาย์นั้นถือว่าเป็นผู้สร้างศาสนทายาท วันนี้อย่างน้อยๆก็สามนาค ถือว่าเป็นนาคชัย นี่เรียกว่าครบองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แต่อาตมาก็เคยบอกไว้บอกว่าผู้ที่บวชนาคชัยเนี่ย บ่ให้สึกเด้อ โอ้จังสิเนี่ยเขาสิบวชนำอยู่บ่เนี่ย แต่ส่วนมากนาคชัยเนี่ยจะอยู่ เพราะอะไร เพราะนาคชัยเนี่ยถือว่าเป็นนาคที่คัดอย่างดีกรองอย่างดีแล้ว เพราะฉะนั้นสามนาคเนี่ยวันนี้เนี่ยตัดสินใจให้ดีๆ บ่แม่นกำหนดเมื่อสึกไว้แล้วบ่ อย่าให้เป็นอย่างนั้นนะเพราะนาคชัยเนี่ยถือว่าสำคัญแท้ๆ เป็นเกียรติ โยมลองนึกดูว่าคนเป็นหมื่นเป็นพันเป็นแสน แต่ได้มีโอกาสมาบวชนาคชัยกับว่านี่แหละคือ ผู้ที่มีความสำคัญเป็นผู้สร้างศาสนทายาท เป็นผู้ประกาศพระศาสนา ช่วยกันประกาศพระศาสนา ตราบใดที่วัดวาอารามยังมีพระสงฆ์ สืบทอดอยู่ก็เป็นการประกาศพระศาสนา อาตมาไปบางประเทศ หาพระสงฆ์ยาก ทั้งที่แต่เดิมเป็นประเทศที่พระพุทธศาสนารุ่งเรือง ยกตัวอย่างง่ายๆ ไปมาเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ที่ประเทศอินโดนีเซีย เมืองยอกยาหรือว่ายอกยากาตา มีพระมหาเจดีย์ที่สำคัญเป็นมรดกโลกเรียกว่าบุโรพุทโธหรือว่าบุโรบุโด เมื่อเกือบ สองพัน ปีที่แล้ว พระพุทธศาสนาที่นี่เจริญรุ่งเรืองมาก จนกระทั่งมีสิ่งมหัศจรรย์เป็นสิ่งสำคัญของโลกเกิดขึ้น แต่พอวันเวลาผ่านไปความชำรุดทรุดโทรมเกิดขึ้น ขาดคนที่จะเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา ลองนึกดูญาติโยมประเทศตั้งใหญ่โตมีพระ บวชเพียงแค่สามรูปที่อาตมาไปวันนั้น เบิดประเทศ อาตมาไปนึกแล้วโอ้เนี่ยภาพอย่างนี้เนี่ย ถ้าหากว่าไม่มีพระสงฆ์เนี่ยมันก็จะเหงาอย่างนี้ล่ะ จะเสื่อมไปอย่างนี้ จึงทำให้ผู้เป็นพระอุปัชฌาย์เนี่ยต้องเป็นผู้ช่วยในการประกาศพระศาสนา ต้องหาคนมาบวชนำหลายๆนั่งอยู่นี่ ผู้ใดมีพอออกเด้อแม่ออกเอามาบวช ได้อยู่บ่ล่ะโอ้ ยากคือกันได้เนาะ พอบอกว่าสิเอาพอออกในเฮือนไปบวชเนี่ยโว้ยบ่ได้ หวงบางเทื่อก็ได้จักสิหวงไว้เฮ็ดหยังเอามาบวชเป็นญาคู่คืออาตมาเนี่ยแหม มันสิได้ซอยกันประกาศพระศาสนา ประการที่สาม เป็นที่พึ่งพาพักพิง พระสงฆ์ที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นที่พึ่งทางใจให้โยม โยมให้อาหารกายแก่พระ พระให้อาหารใจ เพราะฉะนั้นพระเนี่ย อาตมาเชื่อว่าทำไมวัดกุดผักตบจึงมีผู้สืบทอด ทำไมจึงมีเจ้าอาวาสเป็นพระอุปัชฌาย์ ไม่ขาดสายไม่ขาดตอน เพราะโยม สนับสนุนส่งเสริมเพราะโยมเอาใจใส่พระอยู่ได้พระมีกำลังใจ พูดก็พูดเถอะ นี่อาตมาดีใจแทนท่านพระครูกิตติชัยโสพลนะ อาตมาเฉลิมฉลองอะไรไม่เคยมีใครเอาดนตรีไปเล่นอย่างนี้ให้อาตมานะ บั่นคอท่องเอาไปเฮ็ดให้แน่เด้อถ้าแม่นอาตมาฉลองอย่างต่อไป บ่เคยมีเด้โอ้ยมาเป็นตะอ่อนซ่อนแท้พระครู อย่าหนีไปไสได้เจ้าให้อยู่นี่ดนๆนั่นๆโยมจังแม่นเปิ้นอ่อนซ่อนน้ำเฮา นี่ล่ะคือสิ่งที่พระก็เป็นที่พึ่งที่พา เป็นที่พึ่งของญาติของโยมเป็นที่พาก็คือนำพาญาติโยม ให้ญาติโยมได้พักได้พิงได้อิงได้อาศัย ต่อมาอีก เป็นผู้ที่นำความจริง ดำรงความจริงตามแนวปฏิปทาของผู้เป็นอริยวงศ์ การที่มีพระบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาเนี่ยถือว่าเป็นวงของพระอริยะ เป็นอริยวงศ์ก็คือวงของผู้ประเสริฐ ดังนั้นญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัทให้มีความภาคภูมิใจ ดีใจ ต่อไปท่านพระครูกิติชัยโสพล ท่านก็จะทำหน้าที่ของท่าน หน้าที่อะไรบ้าง อาตมาจะไม่พูดถึงประเด็นของกฎหมายคณะสงฆ์พระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ดังที่ท่านปลัดอำเภอปฏิบัติหน้าที่แทนท่านนายอำเภอท่านปวริษาท่านได้อ่าน แล้วก็ท่านกำนันท่านได้อ่าน ทั้งตราตั้งทั้งคำสั่งแต่งตั้งเมื่อสักครู่นี้ จะพูดแต่ว่า ท่านพระครูกิติชัยโสพลต่อไปเนี่ย ท่านจะต้องทำอย่างน้อยเนี่ยห้าสอ หนึ่งสร้าง สองเสก สามสวดสี่ส่งแล้วก็ห้าเสริมเนี่ยท่านจะต้องทำ สร้าง ท่านจะทำหน้าที่ในฐานะเจ้าอาวาสก็สร้างเสนาสนะถาวรวัตถุ ในฐานะเป็นพระอุปัชฌาย์ท่านก็จะสร้างบุคลากรให้เกิดขึ้น มีลูกศิษย์ลูกหา ถ้าไม่สามารถที่จะให้ศึกษาเล่าเรียนที่นี่ได้ก็เอาไปฝากวัด ผู้หลักผู้ใหญ่ที่สูงสูงขึ้นไป นี่เขาเรียกว่าจะต้องสร้างช่วยกัน เสก ต้องเสกให้ คนกลายมาเป็นพระเป็นเณรให้ได้ ต่อไปท่านจะต้องทำหน้าที่เสก เสกให้คนเนี่ยอย่างวันนี้อย่างน้อยๆเนี่ยสามนาคเนี่ย เป็นคนธรรมดาเอามาเป็นนาคแล้วท่านก็จะได้เสกให้เป็นพระ ญาติโยมนี่แหละคือหน้าที่ที่ท่านจะต้องทำ สวด ท่านจะต้องเป็นผู้ที่นำพาลูกศิษย์ลูกหา ไหว้พระทำวัดสวดมนต์ ไม่ทิ้งกิจวัตรอันเป็นของสงฆ์ ส่ง ท่านจะต้องส่ง ส่งลูกศิษย์ลูกหาของท่านให้ถึงฝั่งให้ได้ ส่งลูกศิษย์ลูกหาของท่านให้ได้มีวิชาความรู้ให้ได้ เมื่อบวชเข้ามาแล้วไม่ทอดทิ้งไม่ปล่อยปละละเลย ดูแลเขาเกี่ยวกับเรื่องอาจาระมารยาท แล้วก็เสริม อะไรที่มันขาดตกบกพร่องเสริมเติมให้มันเกิดความเต็มนี่แหละคือสิ่งที่ท่านความภาคภูมิใจ ญาติโยมคณะสงฆ์ จึงจัดงานเฉลิมฉลองให้ท่านพระครูกิติชัยโสพล ที่จัดงานเฉลิมฉลองนี้ก็ไม่ใช่ว่าพระท่านเห่อยศเห่อศักดิ์ ไม่ใช่ว่าท่านพระครูกิติชัยโสพลพระอุปัชฌาย์รูปใหม่ ได้ตำแหน่งมาเห่อเหลือเกิน ท่านไม่ได้เห่อหรอก มีหลายคนไม่เข้าใจ ส่วนมากก็จะเป็นในระดับปัญญาชนที่ไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องนี้ อาตมาเคยอธิบายเสมอว่า พระไม่ได้เห่อ บางทีเข้าใจว่าพระนี่เห่อ บอกแม้มาอย่างนี้เป็นพระแล้วน่าจะรู้จักในการปล่อยการวางได้ตำแหน่งหน้าที่ยศอะไรมาก็ควรที่จะอยู่นิ่งๆไม่ควรจะมาจัดงานเฉลิมฉลองเหมือนฆราวาสญาติโยม นั่นเนี่ยแสดงว่าเข้าใจผิด เพราะพระท่านไม่ได้คิดโยมจำไว้นะโยมตำบลค้อทอง โยมอำเภอเขื่องในพระนี่ท่านคิดไกลกว่าโยม ถ้าเพิ่นคิดคือโยมเพิ่นก็บ่ได้เป็นพระเพิ่นบ่ได้เป็นพระอุปัชฌาย์เพิ่นบ่ได้เป็นพระครู ถ้าคิดซ้ำโยมเนี่ยโยมสิกราบได้หรือโยมสิไหวได้หรือ ต้องเก่งกว่าโยมแม้ล่ะจึงเฮ็ดให้โยมกราบได้ไหวได้ ทำไมท่านจึงจัดงานฉลองโยม เพราะหนึ่ง ท่านแสดงออกซึ่งความกตัญญู สองท่านเชิดชูสถาบัน สามท่านให้ความสำคัญแก่คณะสงฆ์ และสี่ท่าน พาญาติโยมดำรงความมั่นคงเพิ่นบ่ได้เฮ็ดคือโยมเด้ ถ้าเฮ็ดคือโยมพวกเฮาสิกราบเพิ่นได้บ่เกิดว่าพระครูกิตติชัยโสพลได้เป็นพระอุปัชฌาย์แล้วเราไปฟ้อนอยู่เวทีจังซั่นนะ โยมสิกราบเราลงอยู่บ่ โอ้ยอาตมาก็กราบบ่ลงแล้ว ไหวบ่ลงแล้วมาร่วมงานนำบ่ได้แล้วแต่ว่าเพิ่นบ่เฮ็ดจังซั่น ที่ท่านฉลองเนี่ยเพราะอะไรหนึ่งแสดงออกซึ่งความกตัญญู คือท่านรู้บุญคุณพระคุณของผู้เป็นพ่อเป็นแม่โยมนั่งดูเนี่ย พระที่นั่งข้างๆเนี่ยบวชได้สิบพรรษาเนี่ยพ่อแท้ๆของท่านนะ หน้าตาคือกันเป๊ะเลย เออมาได้เป็นอุปัชฌาย์ทั้งพ่อทั้งลูกก็ดีได้เนาะ แต่ว่าหาวัดให้เราอยู่ดีๆเด้อ เนี่ย แสดงความกตัญญูเอาพ่อมานั่งพ่อก็ดีใจได้อาตมาเบิ่งสีหน้าท่าทางแล้วโอ้ยลูกชายเห็นไหมลูกได้ดิบได้ดีกว่าพ่อ พ่อเพิ่งบวชมาได้สิบกว่าพรรษาลูกได้ดีกว่าเบิ่งที่ละนั่งกับนั่งต่ำกว่า กราบลูกเด้เนี่ย ขอให้ลูกได้ดิบได้ดีเถอะ พ่อเนี่ยยอมกราบลูกได้ หัวใจของพ่อของแม่คือกันหมด บ่ได้แตกต่างกันเด้อโยม พ่อแม่เนี่ยมีแต่อยากให้ลูกได้ดิบได้ดีบ่อิจฉาริษยาลูกผู้อื่นเนี่ยบางเทื่อได้เป็นพระอุปัชฌาย์มากเครื่องสำได้อิจฉาซ้ำเฮ้ยอายุยังหน่อยๆจังสิยังได้เป็นพระอุปัชฌาย์เนาะผู้ใดแต่ว่าพ่อเนี่ยบ่มี ไม่มีในหัวใจ ดีใจกับลูกนี่ละน้ำใจของผู้เป็นพ่อเป็นแม่เหมือนกัน เห็นไหมโยมนี่ท่านแสดงความกตัญญู เอาพอ เนี่ยเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาได้เนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะอาตมานี่ยังทำไม่ได้เหมือนท่านพระครูเลยนะเนี่ย ลูกชายบวชได้สิบเก้าพรรษายี่สิบเอ็ดพรรษาแล้วเนี่ย พ่อก็สิบกว่าพรรษาเนี่ยพ่อก็คงจะได้แนวคิดที่เห็นลูกได้บวชในพระพุทธศาสนาเก่งเด้ แสดงออกซึ่งความกตัญญูนึกถึงพระสารีบุตรเราไปโปรดแม่เราโอ้ยบ่แม่นธรรมดา แม่บ่นับถือพระพุทธศาสนาพระสารีบุตรไปโปรดไปเทศสอนแม่แม่นับถือพระพุทธศาสนาเพิ่นจึงนิพพาน นี่คือสิ่งที่สำคัญท่านแสดงออกซึ่งความกตัญญู เชิดชูสถาบัน ญาติโยม ที่พระเป็นนั่นเป็นนี่เนี่ยบ่แม่นคิดอยากเป็นคิดอยากแต่งตั้งกันแล้วก็แต่งตั้งโลดเด้ ต้องอาศัยพระปรมาภิไธยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ต้องอาศัยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ต้องอาศัยกฎมหาเถรสมาคม สิคิดว่าอยากตั้งผู้นั่นตั้งผู้นี่โดยบ่อ้างหลักบ่ได้เมื่อสักครู่เนี่ยท่านปลัดอำเภอท่านกำนันอ่าน ได้ยินโดยทั่วกันอาศัยอำนาจตามความในมาตรานั้นมาตรานี้แห่งพระราชบัญญัติคณะสงฆ์แจงสันแจงซี่ กฎมหาเถรสมาคมฉบับนั้นฉบับนี้ฟังน้ำกันวังหัน นั่นคือพระปรมาภิไธยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพิ่นจึงมาเชิดชูสถาบันเอาสิ่งที่เป็นของสูงมาตั้งไว้ในที่เหมาะที่สม เชิดชูพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเฮา เราเป็นพระสกนิกรในพระองค์ เนี่ยพระเพิ่นมีหลักจังสี่เด้บ่แม่นคิดสิม่วนซื่นซื่อแต่ทำให้มันเป็นสาระ ดำแล้วก็ ต่อมาอีก ให้ความสำคัญแก่คณะสงฆ์โยมลองดูวันนี้พระสงฆ์มาหมด เจ้าคณะจังหวัดจังหวัดอุบลญาติโยมลองคิดเบิ่ง วันนี้เนี่ยนะ วัดในเมืองอุบล หนึ่งพันหกร้อย วัด เจ้าคณะจังหวัดล่องเจ้าคณะจังหวัดบ่ไปหม่องอื่น มาตูดฉันอยู่บ้านข้อท่อง วัดกุดพักตบ เบิ่งที่ล่ะเพิ่นให้ความสำคัญแก่คณะสงฆ์ คณะสงฆ์มามากเหลือเกินเนี่ยวันเนี้ย ดูสินั่งกันเต็มอยู่เนี่ยญาติโยม ท่านกิตติชัยหรือว่าท่านพระครูกิตติชัยโสพลเนี่ยญาติโยมท่านเป็นพระกว้างขวาง พระนมๆแต่ว่าเป็นพระทำงาน ทำงานเป็นไม้เป็นมือของท่านเจ้าคุณพระสิริพัฒนาภรณ์ผู้ที่ท่านมรณภาพ องค์นี้ทำงานแผ่นดินทำแผ่นดินทองอาตมาติดตาม เพราะเป็นลูกศิษย์ท่านไปเรียนหนังสือที่มหาวิทยาลัยสงฆ์อาตมาเป็นครูสอน อยู่ถึงสองปี เนี่ยท่านเป็นพระสังฆาธิการแล้วท่านจึงไปเรียน เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจึงให้ความสำคัญแก่คณะสงฆ์ นิมนต์มาเมิดโมพวก ที่เป็นพระอุปัชฌาย์รุ่นเดียวกันเนี่ยก็นิมนต์มาเกือบทั้งหมดมั้งเนี่ย สิบสองรูป แต่บางรูปก็มาไม่ได้ท่านติดศาสนกิจ หนึ่งใจเดียวกันอยู่จังสี่ วัดเพิงบ้านบ้านเพิงวัดได้วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย บ้านกับวัดผลัดกันช่วยยิ่งอวยชัยถ้าขัดกันก็บรรลัยทั้งสองทาง ถ้าวัดยั่งคู่กับบ้าน โยมยังให้การอุปถัมภ์อยู่อย่างนี้อาตมา ไม่หนักใจว่า วัดจะเสื่อม มีแต่จะพัฒนา วัดกุดผักตบเนี่ยนับแต่จะมีการพัฒนาขึ้นไปมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเพราะพวกเรามีความสามัคคีกัน ผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้านแต่งเครื่องแบบปกติขาวแต่งเครื่องแบบปกติสีกากีโยมตำบลค้อทองเนี่ย เข้าใจพระแล้วก็รู้อะไรต่ำอะไรสูง ขนาดอาตมาฉลองบ่เคยมีคนแต่งเครื่องแบบจังสิไปหาเด้ โอ้เนี่ยดีใจแท่นอำเภอเกืองในเด้มืองานท่านเจ้าอธิการสำราญก็คือกัน นี่แหละคือ มันแสดงให้เห็นถึงคนอำเภอเกืองในเนี่ยเป็นคนมีวัฒนธรรม เป็นลูกเป็นหลานของพระอริยวงศาจารย์ สมกับมีพระเถระเพิ่นสูงส่ง อย่างทุกวันนี้โยมรู้ไหมคนอำเภอเกืองในเนี่ยเป็นรองสมเด็จพระราชาคณะ พระเดชพระคุณพระพรหมวชิรญาณสมแล้ว คนเขื่องในเนี่ยเป็นคนสมแล้ว จังสิแม้มันจึงแมนนี่อำเภออื่นๆพากันมาเนี่ยพากันเฮ็ดคือเพิ่นแน่แม้ล่ะ ไปเนี่ยโอ้ยหม่องนั่งเจ้าคณะจังหวัดก็บ่มีเอออันนี้เพิ่นเฮ็ดคือได้มีหม่องฮอดหม่องนั่ง เออดีนั่งไว้ในที่เหมาะสม แขกคนมาเบิ่งเพิ่นจัดเพิ่นเตรียมสมกับเป็นอำเภอเขื่องใน เป็นปราชญ์เป็นบัณฑิตคนอำเภอเขื่องในเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามขอให้โยมเนี่ยได้สืบความเป็นผู้มีวัฒนธรรมประเพณีอย่างนี้ให้สมสมว่าพวกเฮาได้สูตรได้เฮี้ยนได้ฝึกอบรมกิริยามารยาท สมกับพวกเฮาเนี่ย ได้รับการปลูกฝังมาด้วยดีจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพขอใช้เวลาว่าจะพูดน้อยๆแต่ก็อดไม่ได้ที่จะพูดเกือบสามสิบนาทีเพราะดีใจ เห็นญาติเห็นโยมเห็นท่านปลัดอำเภอเห็นท่านกำนันท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลผู้นำหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านต่างๆมาแล้วก็ชื่นใจดีใจเพราะฉะนั้นวันนี้ในท้ายที่สุดนี้ขอตั้งกัลยาณจิตอธิษฐาน อ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์บารมีธรรมแห่งครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้าทุกรูปทุกองค์ขอพวกเราทั้งหลายได้ล้อมรวมจิตใจกัน ถวายพระพรชัยมงคลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานเป็นมิ่งเป็นขวัญแห่งพระสงฆ์นิกรชาวไทยตลอดไป บุญบารมีอีกส่วนหนึ่งขอพวกเราทั้งหลายได้ล้อมรวมใจกันถวายเป็นพรแด่ท่านพระครูกิตติชัยโสพลเชิดชัยเจ้าคณะตำบลและพระอุปัชฌาย์รูปใหม่ที่ได้รับการเฉลิมฉลองในวันนี้ขอท่านพระครูกิตติชัยโสพลจงเจริญงอกงามไปบูรณ์ในพระบวรพุทธศาสนามีอายุมั่นขวัญยืน มีสติมีปัญญาได้ทำหน้าที่ของความเป็นพระอุปัชฌาย์ความเป็นพระสังฆาธิการที่ดีของคณะสงฆ์ไทยให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดกาลเป็นนิจและบุญกุศลอีกส่วนหนึ่งขอจงได้เกิดได้มีแก่ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกท่านมีท่านปลัดอำเภอปฏิบัติหน้าที่แทนท่านนายอำเภอเขื่องในเป็นต้น จงประสบแต่ความสุขความเจริญเจริญยิ่งด้วยพรอันเป็นหลักทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ อายุนั้นขอให้ยืนยาวนานวันนะนั้นขอให้มีผิวพรรณผุดผ่องใสสุขะขอให้มีความสุขกายสบายใจพละขอให้มีพลานามัยเข้มแข็งสามารถประกอบกิจการงานที่ตนประสงค์จงทุกประการเทอญ